แล้วภาษาที่เราจะใช้นะคะ ภาษาที่เราจะให้น้องฝึกในการเรียนรู้คือภาษาที่ใช้จริงๆในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นอะไรอีกคะ เจ็บ กลัวนะคะ เราก็ต้องมีท่าทีมีท่าทางที่ชัดเจนให้เขาเห็นนะ เจ็บ โอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะ อืม เจ็บนะเนี่ย ฟู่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  แต่เราเจ็บก็ไม่สู้เขาเจ็บนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเจ็บให้ใส่ภาษานะคะ แล้วบอกว่านี่คือเจ็บ ถึงลูกจะ เจ็บไม่มากก็ตามนะคะ บางบ้านก็มีลูกเจ็บ โอ้โห เข่าแดงเลย ล้มเจ็บ เข่าแดง แต่บอกว่า โอ้ย ลูกลูกลูก คนเก่งไม่เจ็บ ไม่เจ็บ แบบนี้ไม่เอานะคะ เพราะว่าภาษาน้องยังไม่มีนะคะ เราต้อง อ่า บอกเขาไปเลยว่า อันเนี้ยล้มลงไปเนี่ยคือเจ็บ โอ้ย เจ็บนะเนี่ย ไหนแม่ดูสิ โอ้เจ็บ เจ็บ โอ้เจ็บ เจ็บเนาะ เจ็บเนาะ เจ็บ โอ้ย เป่า เป่ามาแม่เป่าให้ เพียง โอ้เจ็บจังเลย เจ็บจังเลยนะคะ เจ็บไหม แน่ พูดคำว่าเจ็บได้กี่ครั้งแล้วคะ เจ็บนะ อู้เจ็บจริงๆ โอ้ย เจ็บนะเนี่ย สีหน้าเราก็ต้องไปด้วยเนาะ สีหน้าแววตานะคะ น้องเห็นหน้าเราชัดเจน เขาตัวเล็ก เราจะยืนพูดไหม ไม่นะคะ ย่อตัวลงนะคะ นั่งลงนะคะ โอ้เจ็บจังเลยนะ เห็นหน้าชัด เสียงชัด ปากชัดนะคะ เจ็บจริงๆอ่ะ เจ็บไหม เจ็บเนาะ เจ็บไหม นี่ หันไปมองตากันนะคะ สบตากัน อู้เจ็บไหมลูก มันเจ็บนะเนี่ย เจ็บเนาะ เจ็บไหมนะคะ แล้วก็รอนิดนึง รอให้เขาตอบบ้างนะคะ ให้เขามีสีหน้าบ้างนะคะ คือ คือคำยังไม่ออกสีหน้าเขาก็จะเห็นแล้วว่าสีหน้าแบบนี้คือคำว่าเจ็บนะคะ คือแทนอารมณ์เจ็บ แทนอาการเจ็บนะคะ เขาก็จะเรียนรู้ว่า อ่า อันนี้ภาษากายนะคะ แล้วก็เรียนรู้เรื่อง ภาษาพูดนะคะ คำก็เป็นคำชัดๆง่ายๆก่อนนะคะ ไม่เอายาวนะคะ เจ็บก็เจ็บ โอ้ เจ็บจริงๆนะคะ ประมาณนี้นะ ไอเดีย ไอเดีย
Okay, okay, okay.